สวัสดีค่ะ ตีอยู่ที่ สาม เค เอ็น พี ยนตกิจ สาขาสามโคกปทุมนะคะ ที่นี้นะคะจะเป็นสำนักงานใหญ่นะคะ จะมีรถตู้ให้เลือกชมนะคะ มากกว่าร้อยคันเลยค่ะ มีทั้งแต่ง วี ไอ พี แล้วก็เดิมๆนะคะ ตอนนี้เราก็มีเปิดสาขาใหม่นะคะ ที่จังหวัดอุดรค่ะ เพิ่งเปิดได้ไม่นานนี้นะคะ ลูกค้าแถวโซนอีสานค่ะ สามารถแวะชมนะคะ ที่จังหวัดอุดรได้เลยค่ะ จะได้สะดวกนะคะ ไม่ต้องมาชมถึงที่สามโคกนี้นะคะ ที่นั่นก็จะมีรถสวยๆให้ชมกันเช่นกันค่ะ วันนี้นะคะเรามาให้ชมในบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ เพื่อให้ดูแสงสีนะคะ ว่ารถแต่ละคันแต่งแล้วสวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ว่าคันที่ตีจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ สวยงามขนาดไหนนะคะ คันนี้ค่ะ Toyota commuter ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ธรรมดาสีขาวเครื่อง สามพัน นะคะ เพิ่งแต่งเสร็จใหม่ๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ภายนอกนะคะ เราก็จะลงเป็นสเกิร์ตให้รอบคันแล้วค่ะ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาชมด้านในกันดูค่ะ นี่นะคะ ใส่ผ้าม่านนะคะ ใส่คุยให้รอบคันค่ะ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องนะคะ อ่า นี่นะคะ เครื่องดีค่ะ ฟังจากเสียงเครื่องได้เลยนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เองนะคะ สภาพเครื่องดีมากๆเลยนะคะ วันนี้เรามาอัดคลิปนะคะ ในช่วงกลางคืนนะคะ เพื่อจะให้ชมระบบแสงไฟนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ ด้านบนนะคะ จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ สามารถปรับระบบไฟนะคะ แสงได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ มันมีถึงเจ็ดสีนะคะ ให้เลือกปรับนะคะ แล้วก็ตัวปรับอุณหภูมิแอร์ค่ะ มีหิ้งเก็บของด้วยนะคะ เครื่องเสียงนะคะ รองรับระบบ Android ค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ส่วนชุดของแต่งนะคะ บันไดมีไฟค่ะ เพิ่มสีสันให้กับตัวรถนะคะ ตอนกลางคืนนี่จะสวยงามมากนะคะ ปูพื้นใหม่ทั้งคันค่ะ นี่นะคะ คอนโซล เป็นคอนโซลมีไฟอะคริลิกแบบใสนะคะ ครอบตัว power ไว้ด้านในนะคะ นี่นะคะ คอนโซลนี้ก็สามารถนั่งได้นะคะ ภายในหุ้มหนังทั้งคันค่ะ นะคะ คันนี้จะออกเป็นโทนครีม อ่อนนะคะ ตัดกับครีมเข้มนะคะ อ่า ลงเป็นเบาะ วี ไอ พี สามแถวเก้าที่นั่งค่ะ เบาะไซส์ใหญ่นั่งสบายนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ หรือว่าใช้ รับทัวร์ได้เลยนะคะ นั่งสบายมากๆเลยนะคะ เบาะใหญ่นะคะ สามารถปรับได้นะคะ ภายในแต่งเป็น วี ไอ พี นะคะ หลังคา วี ไอ พี ใหม่ทั้งคันค่ะ เป็นลายนาฬิกานะคะคันนี้ นี่นะคะ ระบบแสงไฟสวยงามมากนะคะ ในเวลากลางคืนนะคะ จะมองเห็นได้ชัดเจนมากนะคะ นะคะ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ มาพร้อมกับลำโพงกลางลำโพงแหลมนะคะ เพิ่มความคมชัดให้กับระบบเสียงนะคะ นะคะ ใส่สเกิร์ตให้รอบคันค่ะ คันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมขายค่ะ สภาพพร้อมใช้เลยนะคะ นะคะ สเกิร์ตรอบคัน สเกิร์ตด้านหลังก็มีไฟด้วยนะคะ ตู้ซับอะคริลิกดอกสิบนิ้ว นะคะ มีลำโพง ตีครอบนะคะ ตีครอบลำโพงนะคะ ซ้ายขวาเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราชมระบบไฟจากด้านหลังนะคะ นี่นะคะ สวยงามมาก แอร์นะคะ เป็นระบบแอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคันค่ะ อันนี้ซาวหลังนะคะ อ่าให้ดูกันไกลๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ข้อมูลรถคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ใต้คลิปค่ะ คุณลูกค้าสามารถคลิกเข้าไปที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เราจะลงรายละเอียดรถคันนี้ไว้ว่าราคาเท่าไหร่ ดาวเท่าไหร่ ผ่อนเท่าไหร่ค่ะ นี่นะคะ แม็ก ลงไปแม็กวีโวขอบสิบเจ็ดยางใหม่ค่ะ แม็กวีโวขอบสิบเจ็ดยางใหม่ค่ะ คันนี้ก็เป็นอีกคันนึง น่าใช้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวดูการใช้งานนะคะ คันนี้การใช้งานอยู่ที่แสนต้นๆเองนะคะ การใช้งานถือว่ายังน้อยอยู่เลยนะคะ สภาพสมบูรณ์ค่ะ นะคะ สนใจนะคะ สามารถทักทายกันมาได้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ เรามีรถสวยๆไว้ให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะคะ หลายสิบคันเลยนะคะ ทั้ง วี ไอ พี แล้วก็แบบธรรมดานะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ